ก็ก่อนที่จะไปดูประเด็นเรื่องของน้องนายเชื่อมจิตนะครับที่มีการพูดถึงเรื่องของการเชื่อมจิตที่บัญญัติไว้ในพระไตรปิฎก
ค่ะ
เดี๋ยวมาดูพระไตรปิฎกของแท้กันก่อนนะครับก็ตอนนี้เนี่ยทางกรมศิลปากรนะครับได้มีการส่งมอบคัมภีร์ใบลานสองรัชกาลที่ได้รับการอนุรักษ์บูรณะพร้อมทั้งจัดหมวดหมู่แล้วนะครับแล้วก็มีการขึ้นทะเบียนตอนนี้แล้วเสร็จแล้วนะครับคัมภีร์ใบลานตามหลักวิชาการแล้วก็มอบคืนให้แก่วัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามเพื่อใช้เป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับคนรุ่นหลังต่อไปครับ
อืม
ก็หลังจากใช้เวลานานกว่า สอง เดือนนะครับคัมภีร์ใบลานโบราณสองรัชกาลที่จดจานพระไตรปิฎกตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่และรัชกาลที่ห้าผ่านการอนุรักษ์ตามแบบฉบับเอกสารโบราณของกรมศิลปากร โดยในวันนี้นะครับท่านพนมบุตรจันทรโชติท่านอธิบดีกรมศิลปากรได้มีการถวายคัมภีร์ใบลานคืนให้กับวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามราชวรวิหารแล้วก็มีพระพรหมวัชราจารย์เจ้าอาวาสวัดราชประดิษฐ์เป็นผู้รับมอบนะครับโดยทางท่านอธิบดีกรมศิลปากรนะครับบอกว่าการอนุรักษ์คัมภีร์ใบลานโบราณนี้สำเร็จได้ด้วยความร่วมมือของจิตอาสาสมัครท้องถิ่นในการดูแลรักษามรดกทางศิลปะวัฒนธรรมที่ได้มาร่วมกันทำความสะอาดคัมภีร์ใบลานที่มีอายุยาวนานกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ปี เดิมนะครับคัมภีร์ใบลานเหล่านี้เนี่ยมีปัญหาทั้งเรื่องของความชื้นแล้วก็คัมภีร์เนื่องจากอายุเนี่ยหนึ่งร้อยกว่าปีนะครับคัมภีร์บางส่วนเนี่ยก็จับแน่นกันเป็นปึกบางส่วนเนี่ยก็ถูกแมลงกัดแทะซึ่งหลังจากมีการตรวจสอบก่อนหน้านี้นะครับคัมภีร์เหล่านี้เนี่ยที่เป็นคัมภีร์ใบลานเนี่ยมีความเสียหายจนไม่สามารถอนุรักษ์ได้มากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็มีคัมภีร์ใบลานที่ผ่านการอนุรักษ์สำเร็จแล้วนะครับ แปดร้อยเก้าสิบสี่ ผูกแล้วก็ได้มีการออกเลขทะเบียนบัญชีรายชื่อคัมภีร์ใบลานทั้งสิ้น หกสิบเจ็ด มัดมีเลขทะเบียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เลขที่นะครับแล้วก็มีการมอบเกียรติบัตรแก่เหล่าจิตอาสาที่มาร่วมกันอนุรักษ์ด้วยนะครับ
ส่วนเรื่องของความสำคัญของคัมภีร์ในคัมภีร์ใบลานโบราณนี้นะคะ เมื่อผ่านการอนุรักษ์แล้วทำให้ทราบว่าคัมภีร์ใบลานชุดนี้ เดิมทีนั้นเป็นพระไตรปิฎกฉบับหลวงค่ะ อยู่ในพระบรมมหาราชวังตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่ และถูกอัญเชิญมาไว้ที่ปราสาทพระไตรปิฎกวัดราชประดิษฐ์นะคะ เพื่อให้เกิดประโยชน์แก่ชนรุ่นหลังในการศึกษาพระธรรมในสมัยรัชกาลที่ห้า ก็จะเห็นได้จากตราพระราชทานพระราชลัญจกรของทั้งสองพระองค์และเมื่อผ่านการอนุรักษ์แล้ว หวังเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับประชาชนรุ่นหลังต่อไปค่ะ แล้วก็เป็นเครื่องที่แสดงว่างานอนุรักษ์นั้นไม่ได้เป็นหน้าที่ของราชการอย่างเดียวนะคะ แต่ว่าเป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคน ไปฟังเสียงของท่านอธิบดีกรมศิลปากรกันค่ะ
ผิด
ได้มาดูสภาพคัมภีร์ก่อนการที่ได้รับการอนุรักษ์ แล้วก็ได้เห็น หลายหลายท่านที่เป็น ญาติโยมมีจิตศรัทธามาช่วยกันทำ ท่านจะเห็นว่าเราไม่ได้รับคนจำนวนมาก เรารับเพียงรุ่นหนึ่งไม่เกินสิบคน ครั้งนี้ก็เจ็ดคน เพราะเราต้องการให้ความรู้ที่เราถ่ายทอดนั้นเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและลุ่มลึก ไม่ได้เน้นที่จำนวน จากเดือนมีนาคมมาถึงวันนี้ เข้าใจว่าเราได้ทำการอนุรักษ์และจัดระบบคัมภีร์ได้ ประมาณทั้งสิ้น แปดร้อยเก้าสิบสี่ ผูก ยังมีคัมภีร์ส่วนหนึ่งซึ่งไม่สามารถที่จะทำกลับมาสู่สภาพเดิมได้ ก็จะได้รับการ จัด เก็บเอาไว้แยกเป็นสัดเป็นส่วนเป็นหมวดเป็นหมู่
โดยปัจจุบันนะครับกระบวนการอนุรักษ์ตามแบบฉบับเอกสารโบราณนี้นะครับเสร็จสิ้นไปแล้วสามวัดด้วยกันก็คือวัดไก่เตี้ยวัดเบญจมบพิตรแล้วก็วัดแห่งนี้นะครับวัดราชประดิษฐ์ซึ่งทางกรมศิลปากรเตรียมที่จะสำรวจเพิ่มเติมนะครับที่วัดจักรวรรดิราชาวาสแล้วก็จะมีการทำการอนุรักษ์ต่อไปนะครับ อันนี้พระไตรปิฎกของจริงนะครับอืม
อืมแล้วก็เป็นของโบราณด้วยนะคะเพราะว่าเป็นคัมภีร์ใบลานสองรัชกาลเลยนะคะคุณผู้ชมก็ถือว่าหลายๆท่านที่นับถือพระพุทธศาสนาก็อยากจะเห็นนะคะว่าตอนนี้เนี่ยคัมภีร์ใบลานหน้าตาเป็นอย่างไรกันบ้างแล้วนะคะ
อืม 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 อืมครับ